ไปก็ให้ตั้งอกตั้งใจ นั่งสมาธิพิจารณาเบิ่งจิตใจตัวเอง คือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาเป็นส่งเสริม ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันพระเป็นวันศีล บรรดาผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา พอถึงวันพระวันศีลก็มีข้อวัตรปฏิบัติฝึกหัด จิตใจตัวเองให้เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งเขาได้ยึดถือว่าเป็นสรณะที่พึ่งพิงอาศัย แต่ว่าทางนอก ซึ่งเขาอยู่ในบ้านในครอบในครัว หรือทำกิจการงานต่างๆอันนี้อันนั้นถือว่าเป็นอาชีพส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีการของโลก หาอยู่หากินมาเลี้ยงธาตุเลี้ยงขันธ์ได้ แต่โดยเฉพาะในทางพระพุทธศาสนา ตนฝึกหัดเราจะในด้านจิตใจของเฮา จะเป็นกลางวันกลางคืนก็ได้เวลาใดได้หมด เพราะว่าจิตใจมันอยู่ในตัวของเฮาทุกๆท่านทุกๆคน ฝึกหัดจิตใจให้ รำลึกคิดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือพยายามศึกษาในข้อวัดปฏิบัติ ในการประพฤติปฏิบัติของพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเพิ่น ต่อมาก็มีภิกษุสามเณรอยู่ทุกหนทุกแห่ง เพื่อฝึกหัดอบรมในด้านจิตใจตัวเอง อยากให้เป็นศีลเป็นธรรมเดินตาม ร่องรอยคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเพิ่นเคยประพฤติปฏิบัติปฏิบัติมาในรูปใดวิธีใด เราก็พยายามฝึกหัดตัวเอง มันจะอยู่คนเดียวก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้นั่งเดินนอนได้หมด คือฝึกหัดเราจิตเราใจตัวเองให้อยู่ในร่างกายของเรา ส่วนกิจการงานทางอื่นเราก็ทำไปตามหน้าที่ แต่แล้วจิตใจก็ให้พยายาม ให้รู้ ว่าให้อยู่ในตัวของเราให้มีสติคือความระลึกรู้ ให้รู้อยู่ในตัวของเราได้มากเท่าไรก็ยิ่งดี เพื่อตามธรรมดาของจิตมันจะส่องส่องไปตามสัญญาอารมณ์ข้างนอก หรือตามกิจการงานต่างๆ แล้วแต่มันจะคิดไปคิดไปในอดีตอนาคตปัจจุบัน แต่ปัจจุบันอยู่หน่อยโดยมากก็ไปอดีตหลาย หรือบางที่ก็คิดไปข้างหน้าในส่วนอนาคตว่าหันไปถึง จิตใจมันจะวุ่นวายอยู่ในสองสามอย่างเนี่ย แต่โดยเฉพาะในทางพุทธศาสนาเป็นพยายามให้จิตใจอยู่ในตัวของเฮาได้มากเท่าไรยิ่งดี กายอยู่วันใดกับจิตใจก็อยู่วันหัน มันนั่งอยู่ก็ต้องรู้อยู่ในนั่งนอนอยู่ก็รู้อยู่ในนอน สิร้อนสิหนาวรูปใดวิธีใดแล้วแต่ให้พยายามรู้อยู่ในตัวเจ้าของ อันนี้เป็นการฝึกหัดใจ บ่สมควรพ่อสิพูดก็บ่พูดสมควรพ่อสิ ดูของแนวอื่นซึ่งทำให้จิตใจเพลิดเพลินลุ่มหลงไปตามสัญญาอารมณ์ เฮาก็บ่ส่งไปให้รู้อยู่ในตัวของเฮา อันนี้เป็นการพยายามดึงจิตใจให้มีพลัง ให้ไปอยู่ในตัวของเฮาได้มาก ถึงแม้ว่าพระพุทธองค์เพิ่นฝึกหัดดัดแปลงมาแต่สมัยครั้งพุทธกาล เพิ่นก็ฝึกหัดเอาจิตของพระองค์นั่นแหละ ตั้งที่เพิ่นเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นี่ ความสุขความสำราญในด้านวัตถุต่างๆมีปราสาทราชวิมาน หยังก็ตามเพิ่นก็พยายามมาเอาจิตเอาใจของพระองค์ จนได้บรรลุความรู้ยิ่ง เกิดขึ้นในจิตของเพิ่น ในความรู้เรานี่มันต้องเกิดจากจิตใจสงบ เกิดจากจิตใจที่มีกำลัง แต่ส่งไปตามสัญญาอารมณ์ ไม่ได้คิดแล้วไม่จะปล่อยไปตามเรื่องของมัน นี่ถึงแม้ว่าเขาจะมีงานมีการเขาก็ ปล่อยไปหน้าเป็นบางครั้งบางคราวเวลามีกิจการงานต่างๆเกี่ยวกับการอาชีพ เพื่อไม่เลี้ยงร่างกายก้อนนี้แหละ ไอ้ร่างกายก้อนนี้ก็เป็นเรื่องของจิตมันเสกสรรขึ้นนี่ ถ้าจิตบ่มาอยู่แล้วมันก็ร่างกายก็บ่มีความหมายอย่างหรอก แต่เขาก็เลี้ยงไปพอประมาณ พยายามตั้งจิตใจให้อยู่ตัวเจ้าของได้มาก ฉะนั้นพระเจ้าว่าให้ มีสติคำว่าสติเนี่ยคือความระลึกรู้รู้อยู่ทุกระยะ มันเป็นอาการของจิตอีกชนิดหนึ่ง รู้อยู่ในตัวเจ้าของสินั่งสินอนทุกอิริยาบถ ต้องรู้อยู่ในตัวเจ้าของได้ยิ่งดี แต่หากเขาพยายามสำรวมระมัดระวังอยู่เรื่อยๆจิตใจก็คอยได้กำลังขึ้นไป ทีละนิดทีละน้อยเดี๋ยวมันก็เกิดความสงบเลย บางวันเขาจะปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างในระหว่างเข้าพรรษาเนี่ยเพิ่นพยายามตั้งจิตตั้งใจ ฝึกหัดอบรมเอาบ่ได้หลายก็ให้ได้หน่อยแต่ละปีก็ให้ได้ขยับไป ให้ได้หลายก็ได้ยิ่งดี บ่ว่าตั้งแต่ฆราวาสญาติโยม ตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์ ก็พยายามจะเอาคิดเอาใจเจ้าของให้ได้ประโยชน์ ไอ้เจ้าคิดใจนี่เป็นของพิเศษใหญ่กว่าหมู่หมดในร่างกายของเฮา ถ้าหากผู้ใดฝึกหัดได้ โอ้ยมันได้ประโยชน์ใหญ่ เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องอุปสรรคต่างๆ ตลอดถึงเกี่ยวกับร่างกายมีโรคมีภัยไข้เจ็บมีหยังทุกอย่าง เอาใจตัวนี้แหละรักษามันเลยหรอก เพราะว่าใจมันเป็นผู้สร้างร่างกาย มาคือดินน้ำไฟลมอยู่ในตัวของเฮา โดยมากคนจะเอาธรรมะนี่แหละเป็นไอเป็นยา ยารักษาร่างกายหมดทั้งก้อน ถึงแม้ว่าสิมีโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ตาม พยายามตั้งจิตใจให้อยู่ในความสงบได้มากเท่าไรก็ยิ่งดี มันได้ประโยชน์ โดยเฉพาะแต่ก่อนจึงเคยฝึกหัด เคยเห็นวัดใหม่ๆนี่โอ้ยถึงวันพระวันศีลก็มีการตั้งสัจวาจา ในการในการกระทำในข้อวัดปฏิบัติ ปฏิกิริยาแต่เขา ซึ่งเป็นของไม่ดีก็ลดละไปหมด พยายามมาตั้งสติกำหนดจดจ่อรู้อยู่ในเรื่องของตัวเจ้าของได้ มากก็ได้ยิ่งดี บ่มีความโกรธความแค้นบ่มีความอิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวร บ่มี การยุ่งเหยิงส่องหน้าส่องหลัง จนเป็นเหตุให้จิตใจบ่ดี ให้กำหนดบ่อยู่ในตัวเจ้าของ ตัวละคนก็ตั้งสัจวาจาสินั่งสมาธิ วันหนึ่งเสียจากตัวบงเดินจงกรมนั่งภาวนา เดินแล้วรูปไหนก็แล้วแต่ผู้ใดถนัด ขอให้ฝึกหัดดัดแปลงเจ้าของเจ้าหัน โดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์พระกตั้งสัจวาจาในการประพฤติปฏิบัติ ใน ระยะว่าระหว่างพรรษาสามเดือน บ่อยากให้ไปใส่มาใส่ระยะนี่เพราะว่าฟ้าฝนตกไปใส่มาใส่ก็ลำบาก พยายามกำหนดเอาแต่จิตใจเจ้าของอยู่ตลอด แต่ว่าเท่านี่ก็ตั้งกันมาแล้วสี่สิบกว่าปีเลยนี่ ผู้ที่ฝึกหัดดัดแปลงก็มีผู้ว่าฝึกหัดก็มีปล่อยไปตามยถากรรม อยู่พอแล้วมือแล้วเว้นกับกายท่าน เลยพอได้คิดเห็นว่าเป็นของสำคัญ ของสำคัญใหญ่ก็โมมัดทั้งร่างกายของเราก็มีจิตใจดวงเดียว ร่างกายก็นี่ก็ มันก็ไปตามยถากรรมของเขา พอมีการการเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ค่อยแก้ไปแก้ไปก็ มีการเจ็บการ ปวดรูปนั่นวิธีนี้ผลสุดท้ายก็แตกดับไป อันนี้มันหูหูยักต้นปลายสาเหตุมันอยู่แล้ว มันจะกินดีปานใดมันจะมียศถาบรรดาศักดิ์หน่อยหลายปานใด เมื่อเหตุงานเหตุการณ์สนุกสนานอยู่ปานใดก็ตามถึงระยะมันก็ไป แต่ว่าไอ้เรื่องของจิตใจถ้าหากว่าฝึกหัดว่าได้เรื่องนี่ ก็ว่าอยู่ต้องกันไปสละ บ่เห็นคุณค่าของจิตใจว่าเป็นของพิเศษเพียงไหนแค่ไหน พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าหรือคนสมัยครั้งพุทธกาลเพิ่นสนใจจริงอย่างนี้ ทุ่มเทกำลังเอาร่าง มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงจัง เพื่อสิหาหนทางไปทางหน้า คือมองเขามองไปทางหน้าบ่เห็นมองไปทางหลังก็บ่เห็นเห็นแต่เห็นไปแน่นิดหน่อย บ่เห็นไปตามความจริง ฉะนั้นเป็นจังว่าฝึกหัดให้จิตใจอยู่ในตัวของเราได้มากก็ได้ยิ่งดี เพราะว่าคิดว่าใจมันเป็นธรรมชาติรู้อันหนึ่งแทรกสิงอยู่ในร่างกายของเรา อยู่น้ำเฮาทุกระยะแม้นนอนหลับไปแล้วก็ยัง ก็รู้อยู่สั่นแหละ ถ้าหากเขามีสติเต็มที่ ว่าจิตใจปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์มันก็ หลงหน้าหลงหลังไปแล้ว นี่เขาได้ยินซื่อๆเรียกว่าจิตว่าใจ ตามภาษาโลกแต่ว่าบ้านจังนึงเขาก็บอกไปแนวหนึ่ง แต่มันเป็นธรรมชาติรู้อันหนึ่งแทรกอยู่ในตัวของเขา ให้เขาพยายามหาวิธีการฝึกหัดให้รู้จักจิตใจตัวเอง ว่าจิตใจอยู่บ่อยู่มันไปใส่มาใส่ให้รู้จักว่า มันเรียกว่ามีสติเต็มที่ติดตามจิตใจเลย จนกว่าจิตใจมันสิ รู้เรื่อง ของกิจการต่างๆนานาแล้ว เพิ่นว่าไปดอกมัน เพราะว่าเรื่องสำคัญมัน คือมีอยู่ในความสงบมีพลังของจิต สิมองเห็นสิ่งลึกลับ นอกเหนือไปจากสายตาของไกล อาจจะรู้ไปหลายชาติหลายภพกันยังเลย พอคิดจิตใจตัวนี้มันเป็นผู้รู้อีหลีจริงจัง เดี๋ยวนี้มันมารู้ไปจะในด้านภายทางโลก แต่แนวแนวตาเห็น ไปเห็นอยู่มุมนั้นมุมนี้ก็เอาเป็นสัญญาอารมณ์แทรกอยู่ในจิตใจของเขา นี่ว่าอย่างเอาร่างกายก้อนนี้แหละเป็นตัวใหญ่ การฝึกหัดอบรมภาวนา บ่เรียกผู้น้อยผู้ใหญ่ สมัยครั้งพุทธกาลเป็นอายุเก้าปีสิบปีสิบสองปี แค่นั้นพระรู้หรือจนได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์อรหันต์ก็เลยสามเณรน้อยๆก็เลย รู้มือนี่มันเฒ่าไปไหนก็บ่จังหน้าจังหลังนี่ไปทางอื่นมันไม่หลาย เรื่องหาอยู่หากินนี่เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องของจิตใจก็เลยเป็นเรื่องเล็กน้อยบ่เป็นของสำคัญ ได้ยินแต่สื่อจักมันเป็นรูปเลย แต่ความจริงถ้าหากเขาไม่สติเต็มที่รู้เท่าทันในเรื่องของจิตเลย มันไม่ตัวกิ่งมันเนี่ย นี่ลักษณะอาการของใจมันรู้ มันก็ว่าเป็นคือเฮานี่ ว่าเป็นคือเฮาบอกอยู่ในร่างกายมัน ว่าเป็นปากเป็นอะไรถูกอะไรผิดมันรู้จักอยู่หมด แต่ว่า เฮาปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์ทางนอกก็เลยบ่ค่อยได้ประโยชน์ หาแต่ของบ่ดีมาแทรก สิงตัวเองมา ทับถมตัวเอง หรือพูดง่ายๆก็หาแต่บาปแต่กรรมมาทับถมตัวเองนี่เป็นส่วนใหญ่ บ่ได้ฝึกหัดอยากให้จิตใจมีความสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่เองเนี่ย ฉะนั้นผู้ที่มาฝึกหัดเริ่มแรกก็จะว่าให้นั่งฝึกสมาธิ มีใส่อารมณ์มาได้ก็ได้ร่างกายเอาร่างกายก็ได้เอา ลมหายใจก็ได้เอาร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ให้จิตใจอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งอยู่นานๆเดี๋ยวมันก็คอยรู้พิเศษกันได้เองดอก การนั่งมือคือกัน นั่งสมาธิเรียกว่าเก็บหันเรียกปวดนี่เรียกเหนื่อยเรียก เรียกกะละเรียกก็เป็นรูปนั่นได้ที่นี่ อันมื้อนี้มันเป็นอาการของใจมันหาทางออก ถ้าเข้าฝืนกระแสมันไปมันก็คอยอยู่เอง เนี่ยเขาว่าทดลองมึง คือธรรมดาก็ว่ากันนั่งนั่นก็ว่าเก็บหันปวดนี่ ง่วงเหงาหานอนคิดหันคิดนี่ก็เลยคิดไปคิดมามันก็ล่า ถ้าหากเขาพยายามตั้งจิตใจอยู่ในตัวของเขาได้มากๆผู้นั้นสิคอยเห็นของพิเศษเกิดขึ้น แสงสว่างมัน มันก็สว่างหลายก็ไฟฟ้าอยู่เลย ใจมันสว่างเลยแสงมันสว่าง แจ้งหมด แจ้งมันเรื่องมันมันแจ้งแต่ทางนอกแจ้งเข้าไปในในร่างกาย ไปสำรวจตรวจตาอยู่ในเนื้อหนังสังกระดูกกระไดไปไหน เสยอาเอิญน้ำมาขู่ว่าคน เบิ่งอยู่ทางนอกนี่ มันก็ไปแจ้งทางในเพื่อแล้ว อันใดเยอะมาใดคงจะหมด ซึ่งระยะก็จะเปลี่ยนแปรสภาพไปพี่เก็บนี่ป่วยนี่ตายยังกันหมุนมายังสัก เกิดมาแล้วก็แก่เก็บตายยังสัก พอไปเห็น ร่างกายเจ้าของรู้ตัวเจ้าของเองแล้ว โอ้ยจิตใจมันจะเกิดความสลดสังเวช ว่าเฮาเป็นหน้าในจักกับจักกันเกิดมาจักศาสตร์จักภพลอยศาสตร์พันศาสตร์ เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ เพิ่นได้เห็นเราเป็นเป็นกองทุกข์ไงแหละ มันเกิดมาแล้วก็ทุกข์เพราะทุกข์น้อยก็ต้องทุกข์หลาย ทุกข์หาอยู่หากินหา ทุกข์ ร่างกายบ่สมประกอบเห็นบ่ยังเขาจะเป็นมาซึ่งมีบุพกรรมหลายๆเป็นคนง่อยเพียเสียขาหูหนวกตาบอด ไปละอันท่านอย่าง ทั้งทั้งที่มีเยอะมีมาแล้วหรือบางที่ขาดมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มันก็มี ตานี่ก็บ่เห็นหุง หูนี่ก็บ่ได้ยิน นักเข้าร่างกายก็บ่สมประกอบ อันนี้เรื่องบุพกรรมเก่าๆซึ่งเขาได้กระทำมาแต่ก่อนนี่ยังมัน แต่เขาได้เกิดมาดีสมมุติกันรู้สึกว่า นับว่าเป็นบุญของเขาส่วนหนึ่ง มีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจครบครันหมด นี่เรียกว่าเป็นบุญกุศลส่วนหนึ่ง สามารถที่จะนำบับมาประพฤติปฏิบัติยกระดับจิตใจของเขาได้ให้สูงขึ้น ให้รู้ถึงความเป็นจริงความเป็นมาในชีวิตของเขา ตลอดถึงความจะเป็นไปในการข้างหน้า เขาเขานี่แหละเป็นผู้ที่รู้เองว่าจะทำจิตใจอยู่ในความสงบ สิมีเหตุการณ์ข้างหน้าข้างหลังอะไรมันว่ามันหูจับก้อนให้อย่าง ตายเพิ่นมาอยู่ในตัวเจ้าของเอง มันจะเป็นรูปใดวิธีใดสิเกิดมา จากปีจากเดือนสิมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมุมใดแก่ใดหูจักแล้ว เพราะมันเคยผ่านมาแล้วสร้างบาปสร้างกรรมมาหลายชาติหลายภพมาแล้ว อันนี้เคยว่าอยู่ว่าเศร้าย่างพาเรียเจ้าเพิ่นพิจารณาเบิ่งความเป็นมาของเพิ่น ชื่อว่าสิรู้ตัวขึ้นมาแล้วโอ้โหเกิดมาหลายหลายร้อยชาติแสนชาติ แต่มันกระดูกว่าเปี้ยเป็นดินเราเอากองไว้กระดูกผู้เดียว มันสิใหญ่ก็ภูเขาจะเที่ยวเกิดจะตายอยู่ ถ้าเห็นไปอย่างนั้นยิ่งเกิดความสลดสังเวช จักสิมาเกิดให้ทุกข์ให้ยากเกิดมาสร้างบาปสร้างกรรม จักสิมาเกิดที่ยังขันบ่เกิดมันก็อยู่ได้คือกันรู้อยู่มีใจคือกัน เพิ่นก็เฮ็ดหาหนทางแก้ไขนี่แบบของพระพุทธองค์เป็นของลึกลับเลย บ่แม่นสักแต่ว่าให้กราบให้ไหว้ให้ทำบุญสุนทานเพียงแค่นั้น อันนี้เป็นการฝึกหัดจิตใจให้น้อมมาในด้านพุทธศาสนาซื่อๆ แต่ผู้ที่ฝึกหัดเอาจริงจังก็ต้องสอนสอนจิตใจของเขา เบิ่งใจตัวเองเนี่ยมันจะไปหาใส่ เกิดมาแล้วมันจะไปรูปไหนวิธีไหน มันจะเก็บสิป่วยสิไข้สิตายเป็นบ่ หรือมันจะเป็นไปรูปไหนหาวิธีการแก้ไข สู้เมื่อนี้ก็ตั้งโรงพยาบาลกันไปวัดทุกหนทุกแห่ง อยู่เกือบทั่วบ้านทั่วเมือง ตั้งแล้วกันยังมีเก็บมีป่วยมีตายอยู่สั่น แต่หากเขาอาศัยธรรมะนี่เป็นยาพิเศษ อาศัยกำลังของจิต อันนี้มันง่ายดีกว่าดิ ง่ายกว่ายามุ่น โรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นก็เกิดมาจาก การกระทำ ในทางบดีของเขา ผู้ที่ได้สร้าง บาปสร้างกรรมมาก่อนผลมันก็สะท้อนกลับมาถึงเขาคือกัน พอรู้แล้วเพิ่นก็มาพิจารณาหาหนทางแก้ไข แม้นว่ามียาก็ตาม ว่ามันเป็นมาในรูปไหนไปสร้างบาปสร้างกรรมกับผู้ใดผู้ใดเป็นคู่กรรมคู่เวร เพิ่นรู้จักหมดเอิ้นมาเว้ากันหมด เรื่องของจิตกับเฮารู้จักจิตของเฮาเลย เอิ้นมาเว้ากันปรึกษาหาเรื่องกันขอเอาอโหสิกรรมจากเขาหมด เดี๋ยวมันก็หายไปเนี่ย นอกจากกรรมใหญ่อีก กรรมสำเร็จสำหนึ่งมันแก้ไขไปเลย กรรมใหญ่ซึ่งเคยสร้างมาแต่ก่อนมันก็ต้องได้รับผลแล้วกัน เลิกตัวอย่างอย่างพระโมคคัลลา แม้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เพิ่นก็มาอยู่คือเก่า ต้องได้เสวยผลกรรมซะก่อนเป็นกรรมใหญ่ กรรมเกี่ยวกับพ่อกับแม่นี่กรรมใหญ่กว่าหมู่นี่ แต่กรรมใหญ่เล็กน้อยมันอาศัยอำนาจของจิตพิจารณาหาหนทางแก้ไขได้ มันก็แก้ไปได้ง่ายเลยไม่ได้เรียนไปโรงพยาบาลไม่ได้เสียเงินเสียทองเนี่ย อันนี้ว่าได้ศึกษาเราเรียนตามแบบตามตำราตำราอย่างมากมาย ของใจผู้ใดก็หูจักด้วย หูจักโกรธเป็นหูจัก แค้นเป็นหูจักเมื่อยหูจักล้าเป็นนี่แหละตัวใจ อาการของมัน หูจักง่วงจักเหงาหูจักเฮียงต่างๆขึ้นมาเรื่องของใจทั้งแท้ ถ้าหากเขาจะฝึกหัดจิตใจก็หามาสร้างแก้ไขเอา ฝึกหัดอยู่บ้านเลยฝึกหัดอยู่วัดก็ได้ ฝึกหัดอยู่มุมใดได้เมื่อบ่ได้เรียกพอใส่ในยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยเด็กหนุ่มได้หมด เพราะมีใจผู้คนฝึกหัดง่าย แต่ว่ามันจะได้บ่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งอยู่กับความมันความขยันความเอาใจใส่ ฉะนั้นเวลามีงาน เข้าพรรษาเสร็จตั้งสัจวาจาไว้ว่าจะเดินจงกรม จังไรนั่งสมาธิหน่อยหลายปานใด ใจสิตั้งไว้รูปใดวิธีใดคอยฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้อยไปหรอก ถ้าหากเข้าเหตุใดสัมันก็คอยเป็นได้เองหรอก แม้นสิเรียนรู้หลายปานใดก็ตามถ้าหากว่าฝึกหัดมันก็บ่ได้ บ่ได้ผล เรียนธรรมะนั่นเป็นเพิ่น เพิ่นบอกตามเรื่องของธรรมะแต่จริตนิสัยเฮาอาจจะบ่ถือกับ ธรรมะหมู่นั้นเป็นบางอย่าง เพิ่นก็แต่งไว้ตามจริตนิสัยของ เพิ่นเอง นี่นิสัยของพระพุทธเจ้านิสัยของพระอริยเจ้าเพิ่นก็บอกไปตามนิสัยของเพิ่น แต่เฮาส่วนนิสัยบ่คือเพิ่นมันเป็นอีกรูปหนึ่ง ก็ต้องแก้ไปตามเรื่องของเฮา นี่วิธีการมันจะเป็นแบบนั้น ว่ามันสิเฮ็ดนำเพิ่นไปเบิดคนแนวนี่ แก้ แก้สุดเจ้าของแล้วก็จะความดนไปคนนั้นมันจะค่อยจะเข้าหากัน เราจะมีความมั่นความขยันเริ่มแรกเพิ่นก็สอนให้ รักษาศีลห้า ให้งดเว้นในปาณาอาทินนากรรมเมมุสาสุรา ถ้าใจมันมัวเมาอะไรก็คอยแก้ไขดัดแปลงไป นอกนั้นก็เกี่ยว เรื่องศีลห้าแล้วก็ศีลแปดศีลสิบ หลายเรื่องในในข้อวัดปฏิบัติต่างๆอย่างพระเจ้าพระสงฆ์ก็คือกัน ก็เพื่อฝึกหัดเราจิตเราใจเจ้าของหันละว่าฝึกหัดอย่างอื่น ไอ้ของเรานี่มันเป็นของเฉพาะเจ้าของ สิผู้อื่นไปสอนให้สอนให้แล้วเขาว่าประพฤติปฏิบัติตามก็ไม่ได้ผล หรือว่าเจ้าของหูจักเรื่องเราก็ฝึกหัดตัวเจ้าของไปเลยเลย เดี๋ยวมันได้ผลเกิดขึ้นมาแล้วก่อน พอธรรมะมันอยู่ในกายของคนนี่ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์อยู่ใน ร่างกายอยู่ในจิตอยู่ในใจอยู่ในตัวคนนี่แม่นมั้ง เพิ่นก็สอนในตัวคนนี่แต่ละนี้พระพุทธองค์ แต่ตัวใหญ่เดียวก็มันสอนจิตใจ เดี๋ยวนี้ธรรมะแห่งหลายเฮ็ดขึ้นขายกันมานึ่งทั้งคืนว่าขายแจกโดยนอกนั้น อ่านก็ว่าพ่อเสียเรื่องอะไรเล่าหรอก สู่นั่งสมาธิเบิ่งก็หมด อ่านมันของผู้อื่นมันก็เป็นเรื่องของผู้อื่นเรื่องของเจ้าของว่าเป็นไปรูปนั้นเป็นไปอีกรูปหนึ่ง ต้องฝึกหัดดัดแปลง เริ่มแรกก็ทรมานเจ้าของ ฝืนกระแสของจิตไปสักวัน จนก็จะหัวใจเรื่อง มันสิเก็บสิปวดสิเมื่อยสิล้าสิหิวสิขี้เกียจสิขาดบางง่ายแบบไรก็ตาม ตั้งใจไว้แล้วก็ฝึกไปเลย นักเขามันคอยได้เอง ถ้าเข้าเหตุบ่เศร้า มือเล็กๆน้อย มันจิตใจมันเป็นของเฮาร่างกายก็เป็นของเฮา เบิ่งแต่ร่างกายกับจิตใจมันติดมันยึดมันหมายอันไหน แก้ให้จิตใจเจ้าของน่ะ มาแล้วมันยกเรื่องให้เห็นดอก อย่างสมัยครั้งพุทธกาลเป็นผู้พินิจพิจารณาร่างกาย พระเถระต่างๆ พิจารณาจนเมื่อตามันก็เห็นอยู่คนนี้ เมื่อในร่างกายจะเห็นมัดกวน อวัยวะภายในมีใส่ใส่เห็นมั้ย มันการไปบิณฑบาตก็เหลียวเบิ่งเห็นมัด ใส่หน่อยใส่ในอะไรอยู่ว่าไหนว่าไหนเบิ่งได้หมด เมื่อฉันเป็นสำนักนะมันติดตาไปเลยเลย จนรู้จักพ้นสิตาย เบิ่งพวกนี้มันก็ มันก็มันก็เป็นอันเดียวกันแต่คิดใจมันไปหลงอยู่เนี่ยเท่านั้น ถ้ามันไปรู้ถึงความจริงแล้วมันไม่หลงหรอก เฮ็ดเฮ็ดได้ มันมันเฮาอยู่พอแล้วมือแล้วเว้นไปเป็นนั้นวัน นั่นนั่นไม่ได้เรื่องในตอนจะไปปล่อยสิ่งนี้ต้องเร่งในการประพฤติปฏิบัติ เร่งไปก็เฮากินข้าวกินน้ำ มาเยอะเลยกันดังโนทีละเก้ามือสิบมือว่ากินนั่นเบิ้งถึงได้ ใจเจ้าของอยู่ มันเฮ็ดได้เบิดนั่นละมันผู้ที่อยากมันอยากเฮ็ดอยากทำ กลางคืนก็ได้กลางวันก็ได้งานการก็บ่หลาย โดยเฉพาะอย่างพระเจ้าพระสงฆ์ก็ยิ่งบ่มีงาน ไม่การ หาอยู่หากินในใจญาติโยมมาว่าทำบุญสุนทาน ยางไปเข้าเดียวกับมากกับมาฉันหลดเอาเต็มแดด นอกจากนั้นก็ไป จะส่งหน้าส่งหลังไปทางอื่น โลโลเลเลไปก็เลยไปเรื่อยเนี่ย ในฆราวาสเท่ากับ หูจักอยู่แล้วงานของโลก เฮามาเอาจิตเอาใจของเฮาเนี่ยโอ้ยมันสิได้หลาย มันจะได้ประโยชน์ใหญ่เสียงสิเห็นคุณของมันเนี่ย เห็นคุณของใจ เดี๋ยวนี้บ่รู้จักว่าใจมัน มันเป็นจังได ก็รู้จักอยู่แต่มันแก้บ่หาย คือบ่รู้จักมันช่างทางแก้พระพุทธองค์สอนไม่ได้ ให้กำหนดอยู่ได้จุดใดจุดหนึ่งให้อยู่ได้นานๆพยายามฝึกให้มันอยู่นานๆแต่นักเขามันอยู่นั่นมันก็ว่าง เก็บปวดยังสร้างๆไว้มันก็ว่างได้คือกัน ขัดใจบ่ว่าบ่รู้จักเจ็บจักปวดอยู่ นั่งอยู่เก้ามือสิบมือบ่จริงจักเทื่อ มันก็บ่ว่าเจ็บว่าปวดจักเทื่อเลยมันก็อยู่ รู้ในเรื่องของจิตอยู่ตลอด แม้เฮามีโรคมีภัยไข้เจ็บ เวลาป่วยเวลาไข้ก็ พยายามสร้างจิตใจให้มัน แข็งขึ้น ให้รู้ให้รู้ถึงความเป็นจริงในสรรพสิ่งต่างๆเกิดมาแล้วก็มีแก่ไม่เจ็บไม่ตายเท่านั้นเบิ่งไปหมด เบิ่งในตัวเจ้าของเบิ่งผู้อื่นก็ได้เบิ่งเจ้าของก็ได้ ให้จิตใจอยู่ในตัวเฮาหลายๆแล้วเออมันก็คอยเบาไปนำนี่ไป เป็นนางนางได้อย่างพระหลวงปู่ใหญ่ผู้มั่น เพิ่นป่วย นักนักเขา เขายามาให้กินตอนนี้ก็บ่ได้เรื่องเพิ่นบ่เอาแล้ว กินไปบางเจ้าของเก็บมือบ่ได้เรื่อง ว่านเขาป้า เขาก็บ่ต้องกินนั่นนั่งเบิ่งแค่จิตใจอันเดียว นักเขามันก็หายเองเนี่ย ใจตัวนี้สำคัญที่ว่ามันของไงเลย โรคไข้ไข้เจ็บมันก็อยู่น้ำมันบ่อยากให้มีโรคก็เป็นอยู่น้ำใจ ต้องฝึกหัดเบิ่งจะคอยหูจักเรื่องจะคอยสิเชื่อมัน ใจพวกนี้ก็ฝึกหัดได้กู เห็นคุณของใจ เดี๋ยวนี้บ่รู้จักว่าใจมัน มัน